ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่องเจสซี่เขานี่อยู่เกม One Punch Man The Strongest เช่นเคยเนี่ย ก็เจอกันในวันอาทิตย์นะคะ วันนี้อาจจะดึกนิดนึงเนาะ ก็ศึกดวลทวยเทพนั่นเองนะ ตามสัญญาเลยนะคะว่า ด้วงอาชูราคาบุโตะ UR นะคะ ทวยเทพครั้งแรกนะคะเจจะมาอัด footage ให้ดูนั่นเองนะ ซึ่งจริงๆมันเข้ามาตั้งแต่วันที่ 1 แล้วเนาะ คือมันจะมี footage ก่อนหน้านะคะที่แบบว่า เป็นในเซิร์ฟ test เนาะนั้นเจไปดึงคลิปมาจากของพี่จีนนะคะช่องพี่จีน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือเป็นเซิร์ฟ246เนาะก็คือเซิร์ฟจีนที่เจเล่นอยู่นั่นแหละนะ แล้วก็จริงๆเขาเข้ามาได้ประมาณวันนี้วันที่ 6 ก็ประมาณเกือบ 1 อาทิตย์แล้วแหละอาวุธเฉพาะอะไรก็มาแล้ว แต่ว่าเจไม่รู้ว่า เขาซื้อกันหรือยังนะ เพราะมันน่าจะเพิ่งมาเลยนะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ เป็นศึกแบบว่ารอบชิงเลยนะ ตัวละครเนาะก็ประมาณนี้ค่อนข้างคล้ายกันนะทั้งสองทีม ถือว่ามาอัปเดตในส่วนของ meta ล่าสุดนะคะของเซิร์ฟจีนที่เป็นจีนย่อเนาะให้ดูเลยละกันเนาะว่าแบบเขาเข้ามาในเซิร์ฟจริงๆเนี่ยเขาจัดทีมกันยังไงแบบพลังดันประมาณไหน ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้คือจะเป็นเซิร์ฟ ที่ไม่ได้อยู่ต้นมากประมาณ 200 นะคะ ก็ไม่ได้ไกลแต่ก็ไม่ได้ top อะไรขนาดนั้น ซึ่งด้วยพอความเป็นศึกดวลทวยเทพเนี่ย range เนี่ยความห่างของเซิร์ฟมันก็จะอยู่ประมาณแบบ 200 เป็นต้นไปอะไรเงี้ย200 แล้วก็บวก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 ขึ้นไปประมาณนั้นเนาะแต่คิดว่าเซิร์ฟที่เป็นช่วงแบบต้นๆประมาณ 100 น่าจะตึงกว่านี้ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ meta เนาะเซิร์ฟจีนย่อนะคะที่หลังจากที่ด้วงเข้ามาเนี่ยเขาจัดทีมกันอะไรยังไง พลังสเกลพลังเวอร์วังขนาดไหนเนาะมีคนแบบว่าสุ่มอาวุธเฉพาะหรือยังอะไรประมาณนั้นเองนะก็ถ้าคุณอยากรู้แล้วก็กดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลย
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest นะคะที่ถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้ในส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะจ๊ะ ที่สำคัญผ่อนนานถึง 10 เดือน เพราะบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและออนไลน์ เติมเกมถูกเติมง่ายเติมไว บริการ 24 ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop
มาทุกคนเดี๋ยวเรานะคะมาดู 2 ทีมเนาะที่เข้ารอบสุดท้ายนะคะก็คือพี่คนนี้นะคะพี่แฟดประกายแสงนะคะพลังอยู่ที่ประมาณ 708 เนาะตัวก็มีม้านะคะมีเด็กคอเด็กนะแน่นอน แล้วก็เป็นตัวละครใหม่เนาะอย่างด้วงนะคะ UR เข้ามาแล้วนะคะฟุเนาะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีใต้ดินด้วยนะมีใต้ดินแล้วก็มีในส่วนของซอมบี้นั่นเองนะอีกทีมหนึ่งนะคะอยู่ที่ประมาณ 400 นะคะก็ค่อนข้างห่างกันพอสมควรนะแต่ตัวละครเนี่ยก็ meta พอสมควรมากๆเหมือนกันนะอันนี้คือจัดทีมค่อนข้างคล้ายกันมากเลย เปลี่ยนแค่ในส่วนของอันนี้นะคะจะเป็นเมื่อกี้จะเป็นในส่วนของซอมบี้ใช่ไหมอันนี้เขาก็ใส่แบบว่าเมลเข้ามาเนาะก็ น่าจะได้เห็นความต่าง แต่ก็ไม่น่าต่างขนาดนั้นนะน่าจะอยู่ที่สเกลพลังมากกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเฮ้ยอยากแอบดูแบบ คนนี้เขาพลังเยอะปะอ๋อคนนี้น่าจะสุลต่านนะเพราะว่ามันดูโดดมากเลยอะทุกคนมันดูแบบอยู่ๆก็700ขึ้นมาคนนี้4ส่วนมากคือสเกลกันจะอยู่ประมาณ4 4 กว่าๆ4 ถึง 5 คนนี้โดดมา7นะคะก็ชัดเจนว่าพี่แกนะคะเป็นสุลต่านนั่นเองนะไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าด้วงนะคะครั้งแรกของด้วงในเซิร์ฟจีนย่อนะเป็นยังไงนั่นเองเนาะ มาฮะเปิดมานี่ก็ติดในส่วนของ stun เนาะ stun เลยจากในส่วนของใต้ดินนะคะแล้วก็นี้น่าจะเป็นใต้ดิน part 2ด้วยนะ มีในส่วนของลมหมุนพายุนะคะที่เป็นกัดก่อนนะคะของฟุด้วยนั่นเอง part 2นะคะ โอ้โหก็มาฮะด้วงอันนี้น่าจะไม่มีอาวุธเฉพาะปะ มันไม่เห็นขึ้นแบบไอ้นี่เลย มาฮะฟุ part ไป เมื่อกี้ด้วงฝั่งทางพี่คนขวาเนาะเปิดก่อนนะคะอันนี้ราชาใต้ดินปาดไปแล้วนะคะด้วงไม่ติด stun นะคะแต่ที่เหลือนี่ก็ติดอยู่พอสมควร ตุบตับตุบตับไปจังหวะนี้นะคะก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีเลยนะตี2 target นะคะ ก็คือพี่ราชาซีฟูตก meta จริงๆนะทุกคนคือเจมองไว้แล้วว่าพี่แกน่าจะตก meta ซึ่งก็ตกจริงๆนะคะเพราะว่าเอ้าเมลหลับไปแล้วเพราะว่าแกนะคะมีในส่วนของ skill นะคะที่แบบว่าเหมือน มันทับกันเนาะกับในส่วนของด้วงเองสีก็สีแดงเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นสายอาวุธเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งคือด้วงเนี่ยมันเก่งกว่าพี่ซีฟู้ดนะคะคือซีฟู้ดเนี่ยตีหมู่จริงด้วงตี2แต่ว่าด้วงเนี่ยมี damage ที่แบบ ทะลุอะไรประมาณนี้จำไม่ได้เนาะเคยวิเคราะห์ไว้คลิปก่อนลืมไปละ <laughs> โอ้โห คือ จริงๆเนี่ยด้วงทางฝั่งขวามือเนี่ยออกบ่อยมากเลยนะแต่ว่าก็นั่นแหละนะทุกคน ฝั่งซ้ายมือเขาไม่สะทกสะท้านเลยนะเขาเป็นสุลต่าน คือต่อยเนี่ยไม่ได้เบานะทุกคน2 target ได้แรงขนาดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสุดยอดแล้วนะแต่ว่าพี่แกไม่สะทกสะท้านจริง <laughs> ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราไปดูแบบช็อตที่แบบ400ตีกับ400อะไรอย่างงี้ดีกว่าน่าจะมันกว่าอันนี้คือมันแบบสเกลพลังค่อนข้างต่างกันเนาะคือได้ตีบ่อยมากแต่คือตีโอ้โหมาแล้วฮะพี่ม้าเราปาดเด็กไปจังหวะนี้นะคะโอ้โหอุ๊ย <laughs> เห็นแล้วเอ็นดู มาและฟุปั่นไปจังหวะนี้ แรงเหมือนกันนะ แต่พี่ด้วงแกเองก็ถึกเนาะ น่าจะใกล้แล้วฮะมาฮะต่อยไปจังหวะนี้2 target ตุ้มนะฮะ เรียบร้อยค่ะดับเอง นะคะแล้วก็อ๋ออันนี้คือเกิดมา ไม่ได้ติดในส่วนของอ๋อติดลมหมุนอยู่ดีนะคะคือถ้าใครเคยดูเจเปิด footage serve test เนี่ยมันจะมีแบบฟุนะคะที่ part 2แล้วก็อาวุธเฉพาะแล้วแกลมหมุนแรงมากนะคะคือแกทำ damage ต่อเนื่อง damage แบบ dot เนี่ยใส่ตัวพี่ด้วงแรงเกินไปจนพี่ด้วงเนี่ยไม่ทันได้ต่อยแล้วก็ตายนะคะอันนี้จะเห็นได้ว่าเกิดขึ้นมาแล้วก็โดน damage dot ของฟุเนาะ คือไม่เหมือนกับม้าที่ค่อนข้าง OP กว่าที่ในส่วนของเกิดปุ๊บตีปั๊บเลยไม่สน turn อะไรเงี้ยแต่พี่ด้วงแกจะแบบว่าเหมือนอาจจะดู turn นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วพอแบบมันเกิดมาแล้วมันโดน dot เงี้ยมันก็ค่อนข้างเสียเปรียบนะคะอย่าง คือจริงๆอ่ะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ตีไงถ้าฟูฝั่งตรงข้ามแรงกว่านี้พี่แกน่าจะไม่ได้ตีนะคะแต่ก็อันนี้ถือว่ายังได้อยู่นะคะยังตื่นมาต่อยอยู่เนาะ ก็ค่อนข้างแรงอยู่นะคะ แล้วก็ต่อยอีกรอบนึงนะจังหวะนี้เพราะมีในส่วนของ อันนี้นะ buff เนาะการ์ด buff แล้วก็แตกไปนะ โอ้ยโดนดูดิโดนมันโดนแบบโดนตัดเลือด ใครใส่ตัดเลือดน้องวะใครออกตัดเลือดเนี่ย mage เราดูดิ mage ตัวบางๆเราเนี่ยเลือดหายหมดแล้ว ออกตัดเลือดใส่ด้วงทำไมวะ คือจริงๆก็ได้ตีบ่อยอยู่นะแต่ว่ามันไม่ค่อยเข้านะมาแล้วฮะดูโอ้โห target เดียวแต่ เจ็บจี๊ด มันเจ็บจี๊ดนะเนี่ยอย่างเทียบกับม้าคือเกิดมาไม่สน turn แล้วต่อยอุ้ยแรงเหมือนกันแรงเหมือนกันแต่ไม่น่าเอาลงนะแต่พี่ด้วงก็เหมือนจะไม่ไหวหรือเปล่ายังไง ยังฮะ ต่อยมาจังหวะ มันแรงอะไรขนาดนั้นโอ้โห ของแท้นะคะพี่ด้วงสุลต่านอยากเห็นของเลยนะว่าแกใส่อะไรยังไง โอ้โหหลับนะ ตื่นมาแล้วก็หลับนะลำโพงหนักเกินมันทับนิ้วตีน <laughs> แต่เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่นะคะเพราะว่ามันมีในส่วนของ skill ที่เป็นตายเกิดเนาะก็ทำให้พอได้ตื่นมาสร้าง damage อยู่นะคะคือ คล้ายๆกับม้าเลยแต่แค่ข้อเสียคือแบบมัน ตายเร็วกว่าม้า <laughs> คือมันโดน skill ไอ้ passive ของฟูแล้วมันเจ็บนะคะมันตายม้าก็ตายแล้วเมื่อกี้ ตื่นมาฟันนะ2 target แต่ damage ค่อนข้างสูสีใกล้เคียงกันนะแต่ก็ไม่พูดไม่ได้ขนาดนั้นเพราะไม่เห็นของอะไม่รู้ใส่ของอะไรไงกัน ฟันมาจังหวะนี้เนี่ย ขวามือนี่คือสู้ชีวิต สู้ชีวิตสุดๆโอ้ยโดนปาดไปเมื่อกี้ม้าหลับเลย แต่ฝั่งซ้ายมือนี่คือโหดเกินนะฮะพี่แกเป็นสุลต่านใครวะเนี่ย ใครรู้จักก็คอมเมนต์หน่อยนะคะสำหรับพี่แฟตนะคะทางซ้ายมือค่อนข้างที่จะดุมากเลยนะ ดุเกินนะโอ้โหเรียบร้อยฮะคือม้าเนี่ยเหลือตายเกิดคนเดียวแล้วตอนนี้ คือพี่แกก็พยายามทำเต็มที่นะตื่นมาฟันแต่ว่ายังเอาไม่ลงนะฮะ เอาไม่ลงและคงไม่ยอมนะคะฟูบอกไม่ยอมจังหวะนี้ปั่นไปอีกรอบนึงเรียบร้อยฮะแตกเลยสำหรับในส่วนของ ตัวบางๆของเรานะฮะด้วงบางกรอบ <laughs> น้องด้วงบางกรอบของเราเนี่ยเด็กแนวเด็กแว้น ต่อยโคตรแรงเลยพระเจ้า มาฮะสอยกับพี่ม้าบอกเอ้าพี่ม้าสอยม้ากับนี่หว่านึกว่าจะสอยด้วง อยากเห็นพี่ม้าสอยด้วงว่ะอยากดูด้วงเขาตายสักรอบนะฮะ ติด stun ไปอีกจังหวะนี้เรียบร้อยฮะโอ้โหบอกเลยว่าจบนะฮะ ติด stun แบบนี้นะฮะตายเกิดมาติดอีกรอบเนี่ย พี่ม้าเราก็ติดเหมือนกันนะฮะแต่ด้วงไม่เกิดแล้วน่าจะหมดรอบแล้วปะ มาฮะเหลือแค่พี่ม้าแล้วจังหวะนี้พี่ม้าต้อง ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะฮะเพื่อคนข้างหลังคนข้างหลังคือใครเมียวสกาด <laughs> เมียวสกาดบอกกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูตายแล้ว <laughs> โอ้ยอย่างน้อยซอมบี้ยังพอแบบว่านะ อ่ะมาแล้วมาแล้วตื่นละตื่นละในนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะแซวแซวไงไปแซวพี่แกทำไมเราถูกนี่ไงตีโชว์นะฮะเมียวสกาดตีโชว์ เอ้ามาแล้วฮะเขาเรียกเพื่อนกลับมาแล้วนะอ๋อเฮ้ย เป็น combo ที่ดีว่ะทุกคน อ๋อคือเขาใส่มาเพื่อที่จะแบบแล้วนี้มันจะเกิดกี่รอบรอบเดียวปะ มันเกิดขึ้นรอบเดียวปะถ้าจำไม่ผิด เมลสกัด UR เรียกเพื่อนกลับมาแล้วนะอ๋อหรือ4หรือ1จำไม่ได้ว่ะอันนั้นฟินิกปะโอ้โหเรานี่มันคลังข้อมูลนานขนาดนี้ฟินิก ระดับคลังข้อมูลฟินิกนะคะคือไกลเกิน เมลน่าจะ1รอบปะ1รอบหรือว่า4ไม่เป็นไร แต่ถือว่าเป็น combo ที่น่าสนใจนะสำหรับ combo เมลเนาะ ก็ น่าจะสู้ไม่ไหวอยู่ดีเนาะเพราะว่านั่นแหละฮะ หลับอีกแล้วนะคือพี่ทางเขาเรียกอะไรพี่แฟดของเรา ค่อนข้างที่จะรวยเกินนะฮะ เอาไม่ลงสักตัวเลยเหรอ เดี๋ยวดูดิ เฮ้ยเอาด้วงไม่ลงว่ะ อ๋อ4รอบปะตายเกิด ไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก็รู้เองนะฮะ เฮ้ยก็เอาเรื่องอยู่สำหรับพี่เมลนะ ปั่นไปจังหวะนี้ฟุบอกว่าลืมตาขึ้นมาแล้วจ้า ตื่นมาทำดอทเลยนะฮะเป็นคนที่ขยันขันแข็งจริง <laughs> สมไว้ไม่เสียหาย <laughs> แต่ต้องเป็น part 2เลยนะทุกคน อาจจะเจ็บหน่อยเจ็บในที่นี้คือเจ็บตังในกระเป๋านะกระเป๋าฉีกฉีกไม่รู้จะฉีกไงแล้วนะ มาฮะพี่ม้านี่ไงเอาลงไหมยังไม่ลงยังไม่ลงยังไงฮะหลับไปตัวหนึ่งแล้วและโอ้โหโดนต่อยจากด้วงแบบนี้ก็หลับสองเนี่ยล่วงเนี่ยรออะไรละล่วงเนี่ย มาฟันกลับฟันมาฟันกลับไม่โกงนี่แน่แต่ไปฟันม้าไงมันไม่ฟันด้วงละเพื่อน ด้วงเนี่ย โอ้โหเสาหลักไปละเสาหลักม้า เสา เอาให้มันรู้เอาให้มันจ้วงเอาให้มันแจ้งเป็นไงล่ะโดนต่อยมาต่อยกับ ขนาด target เดียวยังแรงขนาดนี้ตายฮะ <laughs> ใครเลยจะเล่นกับพี่แกล่ะครับตีขนาดนี้ปะโถเอ้ย ต่อยมา มันหนักหน่วงจริงมามัดพี่แก อันนี้ด้วงบางกรอบอันนี้ด้วงรถบรรทุกนะรถ10 ล้อ รถถัง พี่ด้วงรถถังกับด้วงบางกรอบนะ <laughs> อันนี้เป็นฝั่งเขาเรียกอะไรนะ คือจริงๆกับพี่แกก็ปั้นทีมได้ค่อนข้างดีนะจัดทีมได้โอเคเลยนะใส่ combo มาค่อนข้างดีแต่ว่า ฝั่งซ้ายมันปีศาจเกินนะฮะ พลังเงินมันช่างจ้าซะเหลือเกินนะฮะ ติด stun ไหมเรียบร้อยค่ะด้วงติด stun เอ้าแต่ทะลุ stun มานะต่อยทะลุ stun จังหวะนี้หลับสองนี่ครับ ด้วงก็หลับเหมือนกันนะ เฮ้ยถือว่าเก่งมากพลังห่างกันค่อนข้างเยอะก็ไม่เยอะมากแต่ก็เอาลงได้นะค่อนข้างเอาเรื่องอยู่สำหรับทีมนี้เนาะมีเมลนะเอาเมลมาดักแก้ทางเนาะทำให้แบบ ในส่วนของด้วงเราได้มีการยื้อชีวิตต่อเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะฮะก็สมน้ำสมเนื้ออยู่นะถึงแม้พลังจะต่างกันนะแต่ว่าใจพี่เดชจริงนะ เอาไงดี footage มันกี่นาทีแล้วเนี่ย 12 นาทีจริงๆอยากพาไปดูฝั่งนี้นิดนึงนะฮะแบบไวๆเนาะแบบมาม่าไวๆนะ อยากรู้ว่าฟุตฝั่งนี้เป็นยังไงนะฮะอ๋อนี่พี่แกใส่ในส่วนของกระบองเหล็กเนาะแล้วก็ในส่วนของดักชายนะฮะมีคิงเอาคิงกลับมาเล่นเนาะเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ meta หลากหลายนะ นี่ไงพี่ดวงเสยหน้าไปก่อนและ ซีฟู้ดเอ้ยไม่ใช่ซีฟู้ดใต้ดินนะฮะติด stun ไปนะฮะแล้วแมวตบหน้าไปจังหวะนี้ มาหาดวงฝั่งนี้ต่อย ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะและโดนต่อยมาต่อยกลับไม่โกหกรอบนี้แรงว่ะ มาดิก็มาดินะคือฝั่งนี้พี่แกพยายามจะเล่นทีมถึกนะคะก็คือใส่มาทั้งในส่วนของแบบกระบองเหล็กเองเนาะดาร์กชายเองนะคะแล้วก็มีการใส่คิงขึ้นมาเพื่อ buff เนาะให้เพื่อนแบบว่าเพื่อให้แถวเนี้ยมันได้ต่อย2รอบนะฮะ แต่ว่าฝั่งนี้พี่แกก็ เอา dark ไม่ใช่ dark <laughs> เอาในส่วนของเมลเข้ามาเนาะทำให้แบบว่าพี่ถ้าสมมติว่าตัวเองตายไปก่อนเนี่ยก็มีโอกาสชุบเพื่อนขึ้นมานั่นเองแหละเนาะ ค่อนข้างเฮ้ยน่าสนใจ meta พอเข้ามาเนี่ยตัวหลังๆเขาหยิบขึ้นมาเล่นค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็กระบองเหล็กเนี่ยเห็นอยู่เรื่อยๆนะเวียนๆอยู่เรื่อยๆตั้งแต่ช่วงแบบหลัง meta flash ไปกระบองเหล็กก็แบบแวะๆมานะคะเข้ามาเห็นอยู่ในแบบทีมค่อนข้างเรื่อยๆตลอดๆเนาะค่อนข้างน่าสนใจอาจจะต้องสุ่มเพิ่มหรือเปล่าหรือยังไง <laughs> ดูเป็นตัวที่ใช้ได้ยาวนะคะมีการแบบจริงๆเข้ามานานมากแล้วเนาะควรจะตก meta คืออย่างแบบตัวก่อนๆที่แบบเคยเข้ามาถ้าตก meta แล้วคือตกเลยถ้าจะกลับมาใช้อีกไม่ค่อยได้แต่ว่าเห็นอยู่2ตัวก็คือคิงเนาะกับกระบองนี่แหละที่แบบว่า เห็นแบบเอากลับเข้ามาค่อนข้างบ่อยเนาะถึงแม้แบบจะเข้ามาแบบหลายเดือนมากๆแล้วตก meta ไปแล้วไม่รู้กี่รอบก็กลับมาใหม่อะไรประมาณนั้นเนาะค่อนข้างน่าสนใจน่าสนใจ ทีมนี้ดีเลยนะฮะ พยายามที่จะแก้ทางกันไปแก้ทางกันมานะแต่ว่าก็ นั่นแหละฮะพี่ด้วงแกก็ต่อยแรงเกินนะ ต่อยไม่เกรงใจเกราะเลยดาร์กชายบอกไปหวันแล้วพี่พี่ม้าก็เอาเรื่องอยู่ ยังไงฮะ คือใส่ใต้ดินมาไงฝั่งนี้ก็เลยติด stun นะฮะด้วงฝั่งนี้คือติดมึนงงไม่ได้เล่นนะฮะแล้วฝั่งนี้ก็เลยโถม damage แบบจัดจ้านไปเลยจังหวะนี้ พี่ด้วงก็ยังไม่ออกจาก stun นะฮะพี่ด้วงยังคงมึนงงและจังหวะนี้ด้วงฝั่งซ้ายมือนะฮะไม่รีรอรอช้านะฮะต่อยหน้าม้าไปแล้วและจังหวะนี้ ใต้ดินเอาแล้วฮะพี่แกทำโอ้โหคิงติด stun ไปเลยเมื่อกี้นี้นะฮะและฝั่งนี้หลุดออกมาจาก stun ต่อยไปค่อนข้างที่จะแรงนะฮะนึกว่าจะมีคนเจ็บ ก็เจ็บอยู่แต่ไม่ตายนะ ฟูเมื่อกี้ก็เจ็บหนักอยู่นะฮะโดนไปค่อนข้างแบบแรงอยู่พอสมควรเนาะแล้วก็กลับมาติด stun อีกเหมือนเดิมนะ พี่ม้าจังหวะนี้อย่าให้เสียหน้าจ้วงไป2 target คิงแตกฮะ คิงแตกนะคะดีนะไม่เป็นคิงตี้นะฮะโอ้ตายอะไรของมันวะคิงตี้ <laughs> อ่ะก็น่าจะเห็นภาพรวมคร่าวๆประมาณนั้น จริงๆก็น่าสนใจทั้งสองทีมแหละเพราะว่ามีการแบบเอาทีมกลับมาประยุกต์กลับมาแก้ไขเนาะก็ถือว่าเป็น meta ใหม่ๆให้เราเห็นนั่นเองนะ อ่ะก็ประมาณนี้เจียวเจขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันเนาะสำหรับแบบนี้ก็ไม่น่ามีอะไรละเดี๋ยวก็ รู้ผลกันแล้วแหละเพราะว่า <laughs> ฝั่งนี้มันค่อนข้างได้เปรียบเนาะมีทั้งตัวทำ stun ตัวทำ dot เองแล้วก็พี่ด้วงเองก็ต่อยค่อนข้างแรงเนาะแถมด้วงกับม้าเนี่ยยังไม่ตายสักรอบนะคะน่าจะตื่นมาต่อยได้อีกนู่นแหละยันเช้านะถ้าเราดู footage จบอาจจะมี30 นาทีได้เนาะคลิปนี้ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนนะกันเนาะเอาทุกคนชอบคลิปนี้ค่ะก็เป็นศึกดวลทวยเทพแรกเลยนะของพี่ด้วงนะคะ UR ที่เข้ามาในเซิร์ฟจีนย่อนั่นเองเนาะก็เก็บภาพมาฝากให้ทุกคนดูนั่นเองอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วเจอกันใหม่เมื่อมาเจอไอ